เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งโตเกียวเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยว หันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามา
<laughs>
หันหน้ามาลูกเออเก่งไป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 
จ้าลูก อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งรอก่อนรอกำลังลง <laughs> มวนเสย
เอา ไปตัดผมเด้อ
บักลาแม่
ก่อน
ตัดมือนี่ละ
ไม่เอาแล้ว ไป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 
ไป
ไปต่อคิว ไปเลยต่อคิวห้ามลัดคิว ต่อคิวค่ะ มาโตเกียวก่อนเลย
เกียวขึ้นไป
โตเกียวขึ้นมาเลย จ้ะ จ้ะ เกียวก่อนแล้วขึ้นบันไดก็เป็น
ขึ้นเอง
เป็นก็อย่าง
เก่งหลายอ่ะเร็วๆอ่ะผู้ชายก่อน ไม่ได้ค่ะ ต้องเรียงลำดับเอาน้องออกก่อนค่ะน้องเป็นน้องนะคะ เอานั่งลงครับผมห้ามหันหลัง
เบิ่งเด้อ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 
ห้ามหันหลัง
นั่งลงเออ
เออตะลุตะลุตะลุ
ก็เก่งแท้ครับ
ไปแล้ว ว่าหันไปเล่นผู้เดียวบ่มีหมู่
เล่นก็เป็น ไปแล้ว โตเกียวพวกลาเม ขวบ4 เดือนกระลิ่นเป็นแล้วโอ้ย
เพิ่นเล่นผู้เดียวบ่มีหมู่ว่าหันก็เลยบ่ม่วน
น้องด้วย
มาค่ะ
มาพี่ลงมาพี่ลงมา
พี่ลงมาแบบสวยๆนะคะเฉิดฉายค่ะยิ้มสวยค่ะมองที่กล้องไปเลยค่ะ เก่งมาก
มันบ่ค่อยไหลดีเนาะ
ใช่ค่ะต้องกอดอกค่ะ อาตะเกียวอาเกียวเกียววันเร็ว เอาพระเอกนะคะ ยิ้มไปที่กล้องค่ะใครรอยกมือ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายด้วย
ใครรอยกมือขึ้นบ๊ายบาย
<laughs> ม่วนเสย
โอ้ยช่วยหัว ช่วยเป็นเหรอวะ
ขาลูก
เรียนอย่างเดียวบ่มีหยัง
ค่ะกอดอกค่ะกอดอกค่ะ
โอเคค่ะ คนสวย
โอ้
ค่ะ
หนูต้องเล่น
โตเกียว โตเกียวมีการจิ้มแก้มพอมาหันถ่ายรูป
เออ
ใส่ละใส่ละอยู่ใส่ละคนนะ
พี่เพลงเหนื่อยลูกพี่เพลงพักก่อน2 นาที
โอ้หัว
พักยกค่ะ
พี่น้องเมืองโตเกียวเกียงได้ของเล่นได้เองเซ้ย ปี4 เดือนนะคะ
นอเดี๋ยวน้องจะทำตาม
ปี4 เดือน
มาลงมาเลยค่ะลงมาเลยค่ะ
นั่งลง นั่งลงนั่งลง
ลงมาลงมาลงมาเร็วเร็ว
นั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลงเออไปปะนี่
อ่ะตุลุตุลุพี่ถอยพี่ถอย
กอดอกกอดอกกอดอก
บักลาขึ้นใส่เตียน
ไปขึ้น
ใช้เท้า
มันบนเลื่อนมันเลยไตขึ้นไป
เบิงเกียงเป็นเกียงเบิงเบิงเบิง
เลื่อนบ้า
แมน
อะไรคะ อะไรคะ ทำไมอ่ะ อะไรหัวงอกเหรอ
<laughs> ไปแอนคนเดินไปแอน
อ่ะเก่ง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 